ที่สนามกีฬากลางจังหวัด SUPHANBURI ครับท่านผู้ชมเชียงใหม่ FC ลงเตะนัดที่ 5 ของไทยลีก 2019 นะครับเป็นเกมกลางสัปดาห์ แล้วก็เป็นนัดที่ 3 ที่พยัคฆ์ล้านนาออกนอกบ้านนะครับเจองานหนักเช่นเคยครับบุกมาเยือนช้างศึกยุทธถี SUPHANBURI FC นะครับสุพรรณเกมล่าสุดเพิ่งแพ้ตราดมาถึง 4-0 นะครับแล้วก็คู่นี้เนี่ยไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่ 8 ปีแล้วนะครับตอนนั้นเจอกันตั้งแต่สมัยดิวิชั่น 1เกมนี้เชียงใหม่ FC มีเอกนิษฐ์ปัญญานะครับหายเจ็บกลับมาส่วนเจ้าบ้านนี่แนวรุกน่ากลัวนะครับมีทั้งโจนาธานเฮสคลีตันซินวาแล้วก็ชนานันท์ป้อมบุปผากองหน้าทีมชาติไทยนะครับ เกมเริ่มแล้วครับเตะเร็วนะครับ 5:45 นาทีเชียงใหม่มาดีนะครับนาที 12 ทักทายก่อนจากลูกมงของเอฟซันพาติซิโอนะครับแต่ว่าโด่งข้ามคานไปครับ นี่ยิงไปแล้ว2ประตูนะครับทั้งที่เป็นกองหลัง เอาละครับสุรวิทย์ทำชิ่งมาพิชิตพงศ์ ยิงไกลลูกนี้ไปฉลับแล้วครับมาแต่ก็คว้าไว้ได้แล้วครับสราวุธกองลาบ ซุปเปอร์ตีนะครับนายด่านนะฮะ มือหนึ่งของสุพรรณตอนนี้เจ็บอยู่นะครับเป็นสราวุธกองลาบลงมาเล่นแทนนะครับ โอกาสของสุพรรณจังหวะนี้ไม่ได้นะครับมาฟรีคิกครับโจนาธานเฮส ปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ ก็เฉียวสามเหลี่ยมออกหลังไปแล้วครับ โอกาสของเชียงใหม่ครับฟรีคิกวางเข้ามาลูกนี้ขึ้นไปมงโอ้โหได้ลุ้นเลยแหละครับทศพลชมชนลูกนี้มานึกว่าเรียบร้อยไปแล้วครับเจ้าต้น โอ้โห หลายๆจังหวะนี้ครับโอกาสเติมของอดุลนะฮะแปลูกนี้นึกว่าเรียบร้อยเหมือนกันโอ้โห เชียงใหม่ มันถากเสาออกหลังไปอย่างเหลือเชื่อนะครับลูกนี้ค่อยๆกลิ้งออกไป แต่สุดท้ายเชียงใหม่ก็มาเสียประตูจนได้จากจังหวะนี้ครับเป็นด้านของมีโชคมหาสรานุกูลนะครับสอดขึ้นมามง นนท์ม่วงงามก็เหมือนจะลังเลนิดนึงด้วยเลยครับว่าจะออกหรือไม่ออกดีดูฮะวิ่งเบียดกันมากับสุรวิทย์ไม่ล้ำหน้าครับแล้ว ตัดสินใจมงเลยครับจังหวะแรกนนท์ออกมาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ 1-0 ครับ SUPHANBURI ได้ประตูขึ้นนำ ว้า เชียงใหม่ได้ลุ้นจากฟรีคิกช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับพิชิตพงษ์แต่ว่าโดนสราวุธกองลาบปัดออกหลังไป ทดเจ็บกับ โชติพัฒน์โยนเข้ามา มงไว้ได้เอกนิตล็อกจะยิงลูกนี้แต่ว่าโดนขวางเอาไว้แล้วครับมา จังหวะนี้เอฟซันไม่ได้ครับผู้ตัดสินเป่าไว้แล้ว โอ้โหจบครึ่งแรกครับเชียงใหม่ FC จริงๆแล้วทรงบอลถือว่าสู้ได้เลยแหละครับแต่ว่าสกอร์นะตามหลังอยู่1-0นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อในครึ่งหลัง เชียงใหม่ยังไม่เปลี่ยนตัวนะครับครึ่งหลังยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมแล้วครับแล้วก็นาทีแรกเจ้าถิ่นเกือบหนีไปอีกลูกครับจังหวะนี้ได้ยิงแต่ว่าออกหลังไปนะฮะเคลตันซินวาประสานงานกับโจนาธานเฮสนะครับ ที่เป็นคู่หัวหอกที่อันตรายมากเลยครับ ยิงลูกนี้ก็ไปเข้ามือสราวุธกองลาบแล้วครับสุรวิทย์โลกาวิทย์ลองส่องไกล หมายครั้งนะครับเอกนิษฐ์ปัญญาเอกนิษฐ์เอเลียนโดแทงช่องมาลูกนี้อาซาซอยซัดเรียบร้อยครับท่านผู้ชม1-0ครับโอ้โห เอาจนได้ครับเชียงใหม่ FC ตีเสมอสำเร็จในครึ่งหลังนะฮะเป็นประตูที่2ของอาซาซอยในฤดูกาลนี้ครับเนี่ยฮะ ผู้เล่นของสุพรรณบุรีพยายามจะเข้าไปฟ้องผู้ตัดสินว่าเป็นลูกแฮนด์บอลของอาซาซอยนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับอาซาซอยก็ไม่สนเนี่ยยิงเลยครับตรงนี้เข้าเลยครับ1-1โอ้โห เอาละครับจังหวะนี้มงแต่ว่าไม่ได้นะครับ เครตันซินวา มา อดุลจ่ายเข้ามาลูกนี้เอาละครับทำชิงชนะนันท์ป้อมบุภายิงแต่ว่าไปตรงตัวนนท์ม่วงงามเลยครับมา เตะทิ้งออกมาได้ครับแนวรับเชียงใหม่ แต่ในโอกาสนี้ครับอาซาซอยเปิดเข้ามาสราวุธปัดออกมาไม่พ้นอะไรเสร็จเลยครับเรียบร้อยครับ2-1ครับโอ้โห เอเลียนโดเลยครับ ยิงต่อเนื่องเลยนะครับเกมล่าสุดเพิ่งยิงชนะราชบุรีมานะครับวันนี้มีสกอร์อีกแล้วดูครับต้องชมอาซาซอยนะครับเปิดเข้ามาแล้วโชติพัฒน์พุ่มแก้วโฉบมงเป็นการทำลายสมาธิของสราวุธกองลาบนะครับ ปัดบอลตกอยู่ตรงหน้าเอเลียนโดรก็ยิงสวนเข้าไปง่ายๆ 2-1 ครับ นี่เป็นเกมนอกบ้านแล้วพยัคฆ์ล้านนาโดนนำก่อนนะครับแต่กลับมาได้โอ้โห จากนั้นนี่เจ้าถิ่นบุกแหลกเลยครับจังหวะนี้เคลตันซินวาจะยิงแต่ว่านนท์ออกมาบล็อกเรียกว่าจ่อหน้าประตูเลยครับโอ้โห ครึ่งหลังนี่ นนท์ม่วงงามงานชุกเลยครับจังหวะนี้ยิงไกลแล้วก็ปัดออกมาได้อีกครับคิมซังควอนนะฮะมิดฟิลด์ชาวเกาหลีใต้ ตัดบอลแล้วลุยขึ้นมาแทงมาทางซ้ายลูกนี้เอาแล้วครับกองหน้าตัวสำรองเลยครับมาร์คฮาร์ตมันยิงลูกนี้นนท์เซฟอีกแล้วครับโอ้โห นี่เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมานะครับมาร์คฮาร์ตมันนะฮะ เกือบจะตีเสมอให้เจ้าถิ่นได้ ยิงลูกนี้หลุดกรอบออกหลังไปอีกครับเคตันซินวาครึ่งหลังเนี่ยสุพรรณบุรีก็โอกาสเยอะเหมือนกันนะครับคือ ยิงพลาดไปเองแล้วก็เป็นนนท์ที่เซฟช่วยทีมได้หลายครั้งด้วยนี่ก็อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห ลูกยิงไกลของธินกรอสุรินทร์นะครับ มาอีกแล้วครับ เป็นฟรีคิกของสุพรรณบุรีครับระยะอันตรายด้วยเอฟซันนะครับมา เครตันยิงติดกำแพงเลยครับเรายังช่วยกันเอาไว้ โอ้โหเอฟซันเนี่ยสู้เต็มที่เลยครับจังหวะนี้ แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับท่านผู้ชมนี่เป็น3แต้มแรกนอกบ้านของพยัคฆ์ล้านนาในไทยลีก 2019 เลยนะครับโอ้โหและเป็นชัยชนะ2นัดติดต่อกันนะครับเกมที่แล้วชนะราชบุรีวันนี้ชนะสุพรรณบุรีถึงถิ่น2-1ครับ
Today's game was hard like we expect. We played against a big club, big investment, big players. They had many good players, and we compensate with the fight that we had in the second half. Also, first half, I believe we deserve a better lucky. We're not supposed to leave the field losing 1-0, but at least we came back, we fought back, and it is the way that Chiang Mai play, always fighting.
ครับสำหรับเกมวันนี้นะครับก็ก่อนมาเราทราบอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องมาเยือน SUPHANBURI ซึ่งเป็นทีมที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นทีมที่มีคุณภาพนะครับตัวผู้เล่นก็มีคุณภาพที่ดีนะครับหลายๆคนซึ่งตรงนี้ เราก็ ในฐานะที่เราเป็นน้องใหม่นะครับในไทยลีกเองเราก็เข้าใจในจุดนี้ดีแล้วเราก็เตรียมทีมมาเป็นระยะเวลาพอสมควรนะครับเพื่อที่จะมาเล่นเกมนี้โดยเฉพาะนะครับซึ่งตัวโค้ชเอง นะครับก็ตอบโจทย์จากคำถามตรงนี้ด้วยการที่เราเล่นด้วยสปิริตนะครับเราจะเห็นได้ว่าน้องทุกคนพยายามเล่นเพื่อทีมนะครับทุกคนวิ่งไล่เพื่อทีมนะครับตรงนี้ตอบโจทย์ ในคอนเซปต์ที่โค้ชเอาวางไว้นะครับแล้วก็เนี่ยคือเป็นจุดนะครับเป็นคอนเซปต์เป็นวิธีการเล่นนะครับของเชียงใหม่คือเราเล่นด้วยสปิริตนะครับเป็นทีมสปิริตที่ดีมากครับ